พอดีรังนี้อยู่ข้างทางนะครับทุกคนถ้าผมไม่ตัดเนี่ยคนอื่นก็ตัดถามว่าผึ้งเต็มไหมผึ้งก็พอมีพอกินอ่ะแต่รังมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับคือประมาณสักไม่ถึงล้อมอไซค์ท่านผู้ชมนะครับแต่ผึ้งระยะนี้ผึ้งในขนาดเนี้ยนะครับทรงแบบเนี้ยเกาะมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนิดๆนะครับคือมันมีอาหารแล้วมันก็จะทำรังไว้ท่านผู้ชมก็ขอตัดทั้งหมดนะครับอยากกินตัวอ่อนด้วยวันนี้จะปิ้งตัวอ่อนนะครับ แล้วก็น้ำนี่ขนาดรังหน่อยเดียวนะครับผม ในพื้นที่ดีๆเนี่ยน้ำมันจะ รังอ่อนก็จะทำไวนะครับผึ้งอายุ ไม่นานเนี่ยนะครับผมแล้วก็หัวน้ำก็เริ่มปิดตาแถบหนึ่งอีกแถบหนึ่งก็ยังไม่ปิดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าน้ำเหลืองเข้มนะครับหอมเลยพอตัดใส่ถุงเนี่ยลงขึ้นมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าหอมนะครับ ก็ขอนะครับ อยู่ข้างทางท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรแล้วขี่มาค่อยๆมองขึ้นไปเรื่อยๆเอ้าอยู่รังนึงนะก็เลยเจาะลงทำครบก็ทำไม่ยากเลยท่านผู้ชมเนี่ยแหละครับอย่างที่ผม ใช้เนี่ยนะครับเป็นหญ้าผงแห้งแล้วก็พันหน่อยๆเพราะเป็นผึ้งต่ำนะครับ โดนควันให้สะดุ้งแต่ก็อย่าประมาทน้องๆอย่าเปิดหน้าอย่างผมนะครับในฤดูนี้บางตัวมันก็แมปมาหาหน้าตาเราเลยพอมันต่อยตัวอื่นมันก็ซ้ำนะครับพอมันได้กลิ่นเหล็กในนะครับผม เดี๋ยวไปดูรังกัน ลงมาแล้วนี่คือรังนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอีกสักประมาณสัก 4-5 วันก็จะเต็มหมดเลย นะครับผมปาดเชิงกระดาษออกไปหน่อยนึงซึ่งเป็นขี้ผึ้งซึ่งใช้ได้นะท่านผู้ชม เนี่ยครับมันอยู่ข้างทาง แล้วก็มีคนมาปล่อยนะครับ ก็เลยขอ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 3 ขีดเลยแหละครับ ประมาณนะครับ <laughs> 3 ขีดนะครับผม พอปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำ ส่วนน้ำก็เกือบขวดนะท่านผู้ชมปิดตาเห็นไหมฮะมีเริ่มปิดตาหน่อยหนึ่งแล้วก็มันไหลนะ ตรงไหนที่มันไม่ปิดตาเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไหลออกท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอนะครับ สีของน้ำหวานนี่ฮะเห็นไหมฮะอย่างงามเลยครับผมหอมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดไปดูกันต่อนะครับ ถ้าเจอก็ได้เห็นคลิปอีกนะครับผม เจอมิมก็ใส่มิมครับวันนี้นะครับขอสวัสดีครับ